มานัททิวเร็วเข้า
น้องเขาอาย
กดดันเลย
ไม่เป็นไรไม่ได้ไปโชว์หลังฉาก
แต่คนนี้ไม่อายคนนี้ไม่อายตุ้ยจัด
จะบ้าไม่ได้ ฉันบ่มมานานแล้ว
คนนี้ไม่อายจริงๆครับไม่อาย
คุณตุ้ยนะเขาน้ำหนักมากนะ เชื่อไหมคุณผู้ชมนี่แฟนวันนี้มีแฟนคลับนะครับผู้โชคดีนะข้างล่างมีเป็นร้อยๆคนเลย เราคัดมาแค่ 13 คนอยู่ด้านนี้ครับปรบมือตัวเองหน่อยครับ13 คนนะ
ปิดหน้าเพราะไม่ได้บอก
13 คนแฟนคลับที่ได้ขึ้นมาในห้องส่งนี้
ค่ะ
เราใหญ่มากไงเขาจะเรียกว่าผู้โชคดี
ค่ะ
บอกก่อนว่าคุณตุ้ยลดน้ำหนักมากนะฮะ กินข้าวตอนเช้าไปที่กองถ่าย
ค่ะ
แม่ครัวบอกว่าพี่เอกเขาไม่กินอะไรเลยเขากินแต่แกงจืด
ลดน้ำหนักเหรอเพื่อน
ผมฟิตอยู่ที่บ้านด้วยผมซื้อเครื่องยกอยู่ที่บ้านเห็นน้องเขาบึกเราอยากบึกบ้าง
เช้าแกงจืดเที่ยงแกงจืดกลางคืนบะหมี่หมูแดง
เพิ่มเส้นด้วย
พิเศษลูกชิ้นด้วย
แกจะประหยัดไอ้นี่ทำไมล่ะตั้งแต่เช้า
ไม่ได้กิน
นี่6 คนนะ
6 คนแรก
อีก 5 คนอีก1คน
น้องซานีไม่ได้มาทำไงคะ
แต่เรามี VTR มาให้ชมว่าน้องซานีทำอะไรอยู่
ค่ะ
เขาจะพาชมด้วยไปชมซานีกันเลยครับ
ค่ะ
โอ้ยผมสวย
ตรงนี้โอเคเลยพี่ก้องทำบ่อย
เดี๋ยวต้องดูหน้า
น้องแดงผู้
ๆอ้าวแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเป็นเพลงเกาหลีซะงั้น
เขาเต้นเพลงเกาหลี
อ๋อเหรอเขาเต้นเพลงเกาหลีเหรอ
สตูดิโอของเราไม่ใช่เหรอ
ใช่แค่เพลงประกอบ
นี่ไงจี้จี้จี้
ห้องซ้อม RTA ไง
จี้
นี่มันท่า sorry sorry
ไม่อันนี้ท่า
จี
จี้จี้
เต้นเพลงจี
นี่ซานีทำอะไรกับผมมาต่อเหรอ
ต่อผม
หรอ
แล้วทำไมต้องต่อด้วยอ่ะ
เขาบอกจะเปลี่ยนเป็นหวาน
เนี่ยอะไรเนี่ยนะไม่ของ
เนี่ยผู้ชายก็เต้นอยู่ด้วยนี่
แล้วร้อนมากออกมาจากเอาดออ่ะไม่มีเสียงเข้าไปเปล่าวะ
ไม่มีค่ะไม่ได้ต่อย
ที่มีก็เปิด
เลยเอาหรอ
นี่คอนเสิร์ตเอาดอไม่ใช่เหรอเขาอ่ะเดบิวตองเนี่ย
เหรอ
รู้สึกจะเอาดอนะ
ไหน
ที่สนามกีฬาอะไรอ่ะ
อ๋อญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่น
ฟังว่าไม่ออกรายการ Speak Out
ไอ้รั่ว
สวัสดีค่ะ
นี่ผมรั่วปลอม
5 คนสวัสดีค่ะ
ใช่
วันนี้นะคะตัวเท่ากันหนูไม่ได้ไปนะคะ ติดภารกิจค่ะที่จริงแล้วติดภารกิจก็คือต้องมาทำคอนเสิร์ตAF6 นะคะคอนเสิร์ตเดบิวตองคาเฟ่เดลามูก่อนนะคะ
คาเฟ่เดลามู
อ้าวแล้วเดบูตองไปไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยว
อันนี้แหละ
เดบู
เดลามูชื่อยาวมากแข่งกันชื่อยาว
จำชื่อคอนเสิร์ตได้บ้างไหม
อันนี้ที่ RCA
นี่เขาเต้นอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะตักสู้พุทธแน่เลยอ่ะ
1 นาทีนะคะ
ชอบน้องคนนั้นอ่ะที่มีผมไฮไลท์อ่ะผมดำๆแล้วไฮไลท์อ่ะที่หน้ามา
แอน
แอนเหรอครับ
แอน
เดี๋ยวชี้หน่อย
ที่ผมยาวๆอ่ะ
แอน
นั่นน่ะคนที่
ติดโบให้มาแอน
ชอบคนนี้มากเลยเขาแต่งหน้าแต่งขึ้นมากเลย
ดีด้วยร้องลูกทุ่งดีมาก
ใช่ร้องเพลงดี
ร้องลูกทุ่งดีดี
เต้นโคตรเยอะเลยเต้นดี
ก็ตีกลองใครอ่ะ
พ่อคุณแจซอนนะ
พ่อคุณแจซอน
เล่นด้วยเหรอ
เขาเป็น guest ใน
พ่อ
อ๋อมาริลาบาซิเลีย
ใช่
ซ้อมของตอนนี้
เอาเท่าไร
นะคะเดี๋ยวยังไงคงได้เจอกันค่ะดูเรื่อง5คนนะคะพี่ๆเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เป็นน้องนะ
พี่ก้องนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
ซ้อมกันหนักจริงๆ
ซ้อมหนักตอนนี้กำลังเล่นอยู่เลย
ค่ะ
ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงกำลังโชว์กันอยู่ชื่อเดมจองกาเฟ่เดมจอง
เอาอันนี้ก่อน
ค่ะเห็นน้องซานีไหมว่าเขาทำผมยาวสวยเก๋
ใช่เปลี่ยนลุคเหรอคะ
ต่อผมครับน้องเขาไปต่อผม
ต่อตุ้ยทำไมอ่ะ
เพื่อคอนเสิร์ต
เพื่อคอนเสิร์ตนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเราก็ได้คุยกันช่วงเริ่มต้นกันแล้วค่ะพี่ก้องค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าได้มันแน่นอน
ช่วงหน้าเรามีเกม
ใช่
เกมเนี่ยนะมีการลงโทษ
ค่ะ ตีแล้วเพี้ย
พี่เปลี่ยนแล้ววิธีลงโทษไม่เอาเบรกหน้ารู้กัน
จริงเหรอ
ว่าจะลงโทษยังไงเดี๋ยวรอชมเลยนะ
น่ากลัว